สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาลงคลิปสรุปวิเคราะห์ตัวเลขของหวยลาวนะคะ เป็นของงวดวันที่ แปด กุมภานะ ที่จะลงให้เร็วหน่อยนะคะ ในวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์นะคะ เป็นหวยลาววันจันทร์วันที่ แปด นะคะ วันนี้ลงให้ก่อน แล้วก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะ เป็นตัวเลือกนะคะ แล้วก็ส่วนที่ว่าจะตัดสินใจเลือกยังไงก็แล้วแต่วิจารณญาณในการเลือกนำไปใช้เลยนะคะ อย่างงวดที่แล้วของวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นะคะ ผลของหวยลาวไม่เบิ้ล อ่า เรียก เลขซ้ำไหม เลข เจ็ด เจ็ด มาสองครั้งนะคะ เป็น เจ็ด หลักพัน แล้วก็ เจ็ด หลักสิบ เนาะ ผลเดี๋ยวดูที่ผลก่อนนะคะ หวยลาวงวดที่แล้วนะคะ เป็นเลข เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด แปด นะคะ เป็นเลข เจ็ด หก เจ็ด แปด เลขเรียง เป็นเลขชุดนี้นะคะ เป็นเลข เจ็ด ที่มาซ้ำสองตำแหน่งก็คือเลขหลักพันแล้วก็หลักสิบ ส่วนเลขสามตัวท้ายคือ หก เจ็ด แปด ไม่ ไม่ ไม่ซ้ำนะคะ สำหรับสามตัวท้ายเนี่ยไม่ใช่เลขซ้ำ แต่ว่าเป็นเลขเรียงก็คือ หก เจ็ด แปด ไปเลยเนาะ เขาชอบออกแบบนี้นะคะ หวยลาว ดักยาก ไม่เบิ้ล ไม่หาม ไม่ตองก็มาเลขเรียงนะคะ เป็นเหตุผลที่ทำให้งวดที่แล้วเนี่ย ตัวนี้น่าเสียดายเนาะ เจ็ดแปด ตัวนี้ตัวตรงนะคะ แต่ว่าเราอ่านไปเขียนเป็นเลขบนแทนนะคะ เอาดูฝั่งซ้ายมือก่อน เจ็ดหก เจ็ดแปด เข้า เจ็ด กับ แปด สองตำแหน่ง เพราะว่า เจ็ด มาซ้ำสองตัวนะคะ แต่ว่าเราไม่มี หก มันก็เลยได้แค่เลข เจ็ดแปด ชุดเดียว อย่างตัวที่เราจับให้ อย่างตัวเนี้ย เจ็ดแปด เราย้ายขึ้นไปเขียนข้างบนแทน แล้วก็เอา แปดสอง ดึงลงมาข้างล่าง ก็เลยทำให้เลข เจ็ดแปด เนี่ยขึ้นไปอยู่เลขหลัก สองตัวล่างนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ตามเลขตัวนี้แบบบนล่างเลยนะคะ ก็จะได้ชุดนี้ไปนะ ส่วน สาม ตัวไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเราไม่มีเลข หก เพราะฉะนั้นในงวดนี้เข้า สอง ตัว เสียดายเพราะว่า เจ็ด มันซ้ำนะคะ ไม่งั้นถ้าตัวนี้เป็นเลขเลขอื่น อาจก็อาจจะมีโอกาสที่มันจะมาได้เข้าอีกสักตัวหนึ่งนะคะ ก็ได้เอาเป็นว่าเข้าไปที่ สอง ตำแหน่งเนาะ ก็คือเลข เจ็ด และเลข แปด เดี๋ยวเรามาดูของวันที่ แปด กุมภาพันธ์นะคะ ว่าจะได้เลขอะไรบ้างสำหรับของวันที่ แปด กุมภาพันธ์นะคะ รอบนี้ชั่งใจยากมาก งวดที่แล้วเราจาก ห้า ตัวนะคะ ไม่ได้จับมาจากเลขเด่นเลย จับมาจากเลข เลขอะไร เลขตรงกลางอะค่ะ ไม่ถึงขนาดที่ว่าเด่นมาก หรือไม่ถึงขนาดที่ว่ามาน้อยสุดนะคะ ก็จับจากเลขตรงกลางให้ ก็เลยได้ผลออกมาเป็นเลข เจ็ดแปด อย่างในงวดนี้นะคะ เราตัวเลขที่เราคำนวณได้มากที่สุดเลยเนี่ยคือเลข สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่ง นี่คืออ่ะเขียนให้ก่อน อันนี้คือเลขที่เราได้มาเด่นทั้ง ยี่สิบห้า สูตรนะ สามเจ็ดหนึ่ง เนี่ยมาประมาณ สี่ สูตรเท่าๆกันนะคะ แต่เราไม่ได้หยิบเอามาใช้อะเราหยิบมาใช้แค่เลขหนึ่งตัวเดียว อ๋อ เลขเลขสามอีกตัวหนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวลงให้เลย เพราะว่าอย่างตัวเลขที่มากที่สุดก็คือเลขหนึ่งฟันไปก่อนนะคะ แล้วก็เลขสาม ตัวรองเนี่ยเป็นเลขศูนย์นะคะ แล้วก็เลขสี่ เลขเก้า เอาตัวนี้ก่อน สามเจ็ดหนึ่ง เราคัดเจ็ดออก เพราะว่างวดที่แล้วเป็นเลขเจ็ดมาซ้ำ โอกาสมามีแต่เราก็ไม่รู้นะหวยลาวมันพูดยากมาก ช่วงหลังๆนะคะ เราก็เห็นว่า สามสี่ งวดย้อนหลังในเลขเจ็ดมาบ่อยนะคะ เราก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมาอีกนะ ไม่อยากให้วาจาศักดิ์สิทธิ์เนาะ พอพูดว่าไม่มามันชอบมานะคะ ก็เลยตัดเอาแค่สามกับหนึ่งเนี่ยที่เป็นเลขเด่นมากที่สุดเอามาใช้ ส่วน สี่เก้าศูนย์ เป็นตัวเลขตรงกลาง ที่ไม่ใช่เลขแบบเด่นมาก คือที่บอกว่าตัดเจ็ดออกนะคะ แล้วตัวรองจาก สามเจ็ดหนึ่ง ลงมาอีกเนี่ยก็คือเลขห้านะคะ ก็ไม่ได้เอาห้ามา ก็เอามาเพิ่มแค่ สี่เก้าศูนย์ ตัวนี้แทนนะคะ อันนี้เราต้องแจ้งไว้ก่อนว่าไม่ใช่เลขเด่นที่สุด เลขเด่นที่สุดคือหนึ่งกับสาม สองตำแหน่งนี้เท่านั้น ส่วน สี่เก้าศูนย์ คือเลขรอง จับสองตัวก่อนนะคะ อย่างชุด อ่า สี่ตัวและสามตัวนะ งวดที่แล้วสี่ตัวเข้าอยู่เนาะ แล้วก็ อ่ะ มีหนึ่งศูนย์นะคะ อันนี้ปักหลักไว้ให้แล้วนะคะ สี่ศูนย์ หนึ่งศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม นะคะ เดี๋ยวเขียนให้ก่อนเลย มีศูนย์เก้านะคะอ่ะ ได้แล้วนะคะ สำหรับตัวเลขสองตัว แล้วเดี๋ยวมาดูสามตัวนะคะนะ ได้แล้วนะคะ สามตัวแล้วก็ชุดสี่ตัวเอาสองตัวก่อนนะคะ สองตัวเนี่ยที่เราลงให้ตัวเลขคำนวณนะคะ เป็นเลขคำนวณชุดหนึ่ง ก็คือชุดสี่ตัวตรงก็จะได้แก่เลข สี่ศูนย์หนึ่งสาม ซึ่งเราก็ปักหลักให้คือ สี่ศูนย์ แล้วก็ หนึ่งสาม ตรงนี้ให้นะคะ ก็จะลิงก์มาที่เลขสามตัวแล้วก็เลขสี่ตัวนะคะ ก็คือจะเป็นชุดเดียวกันเลยนะคะ ใครที่อยากดูสูตรก็ไปดูในชุดสี่ตัวตรงชุดเดียวนะคะ ก็จะได้เลข สี่ศูนย์ห หนึ่งสาม สำหรับเลขเน้นนะคะ อย่างในงวดนี้เนี่ยเป็นเลขหนึ่ง ใครที่ไม่ชอบหนึ่ง เพราะว่าสองงวดที่แล้วเป็นหนึ่งมาแล้วเนาะ มีตั้งแต่เลข หนึ่ง หนึ่งหกเก้าห้า งวดหนึ่งนะคะ ของวันที่ยี่สิบห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า นะคะ ของวันที่หนึ่งกุมภา สองหกหนึ่งหก นะคะ ของวันที่ อ่า วันที่หนึ่งนะคะ ก่อนนั้นนั้นเป็นวันที่ยี่สิบแปด ของวันที่หนึ่งนะคะ ก็เป็น สองหกหนึ่งหก แล้วก็ล่าสุดเป็น เจ็ดหกเจ็ดแปด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าเลขหนึ่งมาบ่อยแล้วไม่อยากใช้เลขหนึ่งก็ให้ตัดหนึ่งออกนะคะ ก็ไปเลือกใช้เลขสามแทน เพราะว่าสองตัวนี้เด่นทั้งคู่ ถ้าจะดูชุดที่มันมีเลขสามก็จะมีเลขที่เป็น สี่สาม หนึ่งสาม สามเก้า แล้วก็ ศูนย์สาม นะคะ ก็จะเหลือแค่สี่ชุดนี้ ส่วนใครที่มองว่าเลขหนึ่งไม่เป็นไร จะมาซ้ำอีกก็ไม่ว่า ก็คือเลข หนึ่งศูนย์ สี่หนึ่ง นะคะ หนึ่งเก้า แล้วก็ หนึ่งสาม สำหรับตัวนี้ประกบคู่พอดีนะ ได้เด่นทั้งคู่ก็คือ หนึ่งสาม ชุดที่เป็นสามตัวนะคะ ศูนย์หนึ่งสาม ตัวนี้เราตัดมาจากเลขชุดคำนวณสี่ตัวนะคะ ก็คือจะเป็น สี่ศูนย์หนึ่งสาม ก็ตัดสามตัวท้ายมาให้ ส่วนตัวเลขสี่ตัวนี้นะคะ เอามาเฉพาะบางส่วน แล้วคิดว่าคาดว่าน่าจะมา ตัวอื่นๆที่ไม่ได้จับให้นะคะ ก็สามารถจับเองได้เลย ชุดสี่ตัวชุดนี้ลงให้แล้วในการคำนวณนะคะ แล้วก็จะมีชุดนี้ที่ไม่มีหนึ่งร่วมก็คือ เก้าสี่ศูนย์สาม ตำแหน่งของตัวเลขนะคะ เราบอกว่าเราใช้สูตรในการปัก แต่ในบางครั้งสูตรที่เราปักมันก็ไม่ใช่ว่าจะแน่นแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครไม่ชอบตำแหน่งไหน สามารถที่จะลองขยับตำแหน่งเองได้นะคะ ก็ว่ากันไปตามสูตรแล้วกันนะคะ ที่เอามาลงให้รับชมดู ชอบก็เลือกเอาไปพิจารณาใช้ได้เลยนะคะ สำหรับในรอบของวันที่แปดกุมภาพันธ์ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเลยนะคะ สำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ